หลังจากที่ทุกท่านตั้งค่า Affiliate ไปแล้วนะคะ วันนี้พี่เปิ้ลจะมาบอกวิธีการวางลิงก์เนาะ หลายท่านที่ยังไม่เข้าใจว่าเอ๊ะต้องวางลิงก์ตรงไหนยังไงจาก Shopee เพื่อที่จะสร้างรายได้นั่นเองนะคะ เดี๋ยววันนี้พี่เปิ้ลจะบอกไปดูวิธีการกันเลยค่ะ ไปที่คลิป Reels นะคะ เลือกคลิปที่เราต้องการขึ้นมานะคะ จัดการคลิปของเราให้เรียบร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใส่ข้อความหรือว่าเสียงเพลงให้เรียบร้อยนะคะแล้วก็กดถัดไปค่ะ หลังจากนั้นเราก็มาปรับหน้าปกคลิปของเรานะคะ ให้เรียบร้อยแก้ไขหน้าปกคลิปของเราก่อน พอแก้ไขหน้าปกคลิปบันทึกเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปใส่คำอธิบาย อย่าลืมใส่แฮชแท็กด้วยนะคะ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่าง ดูทีละข้อนะคะ เปิดใช้งานรีมิกคลิปนี้หรือเปล่า เปิ้ลเปิดเนาะก็ทำเป็นแถบสีน้ำเงินไว้เผื่อคนอยากมารีมิกคลิปเรานะคะ ไปตรงที่การสร้างรายได้นะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วหน้านี้ค่ะ เขาจะมี ตรงล่างสุดเพิ่มลิงก์สินค้า นั่นก็คือเราจะเอาสินค้าจาก Shopee มาใส่นั่นเองนะคะ ให้คลิกเข้าไปตรงนั้นเลยค่ะ คลิกเข้าไปตรงเพิ่มลิงก์สินค้านะคะ พอคลิกเข้ามาแล้วเขาจะมีสองข้อ นั่นก็คือข้อแรกก็คือจะดูสินค้าทั้งหมดจาก Facebook แล้วเราสามารถกดขึ้นมาใส่ได้เลยนะคะ
ถ้าเรากดดูทั้งหมดนะคะ เขาก็จะขึ้นสินค้าขึ้นมาให้เราเห็นทั้งหมดเลย แล้วแต่ว่าเราจะเลือกเอาสินค้าตัวไหนเข้าไปกับโฆษณาของคลิปนี้นะคะ สมมติว่าเปิ้ลเลือก สินค้าตัวนี้แล้วกันเนาะ กดเข้าไปเลยค่ะ จากนั้นก็กดบันทึกด้านบนนะคะ เพื่อที่จะให้สินค้าเข้าไปในลิงก์ของเรานั่นเอง พอเลื่อนลงมาข้างล่างคุณก็กดแชร์ได้นะคะ ถ้าในกรณีเลือกข้อที่สองก็คือสร้างลิงก์ที่กำหนดเองนี่คือพี่เปิ้ลเป็นคลิปเกี่ยวกับการตัดหญ้าใช่ไหมคะ
ตรงนี้
และพี่เปิ้ลอยากเอารถเข็นตัดหญ้าเดินตาม ลงไปใส่โฆษณา พี่เปิ้ลก็จะไป search จาก Shopee นะคะ พี่เปิ้ลก็จะพักหน้าจอของ Facebook นี้ไว้ก่อนนะคะ แล้วก็พี่เปิ้ลก็จะไป Shopee แล้วก็จะไปกดที่สินค้าที่พี่เปิ้ลต้องการขึ้นมา หลังจากนั้นก็ไปกดที่แชร์ค่ะ เห็นปุ่มแชร์ไหมคะ พอกดแชร์แล้วก็จะขึ้นค่าคอมให้เราเห็นเลยนะคะว่าค่าคอมจาก สินค้าตัวเนี้ยเราจะได้เท่าไหร่ต่อชิ้นนั่นเอง จากนั้นเราก็ไปกดที่คัดลอกลิงก์ หลังจากคัดลอกลิงก์เสร็จเราก็จะมาวางที่ ยู อาร์ แอล แล้วก็ชื่อลิงก์สองอันนี้นะคะ พอใส่ ยู อาร์ แอล แล้วก็ชื่อลิงก์เรียบร้อยแล้วให้ไปที่กดบันทึกนะคะ พอบันทึกเรียบร้อยแล้วก็ให้กดบันทึกอีกทีหนึ่งนะคะ หลังจากที่สินค้าขึ้นมาให้เราเห็น หลังจากที่เรากดบันทึกเรียบร้อยแล้ว เขาก็จะกลับมาที่หน้าที่เราจะโพสต์สินค้า เราก็เช็คอีกรอบหนึ่งตรวจสอบความถูกต้อง หลังจากนั้นเราก็กดแชร์โพสต์นะคะ หลังจากที่กดแชร์โพสต์เรียบร้อยแล้ว เรามาดูว่าคลิปที่เราลงไปเมื่อกี้อะค่ะ เขาขึ้นโฆษณาที่เราใส่ลงไปหรือเปล่า เหมือนคลิปนี้ที่เปิ้ลเพิ่งโพสต์ไปเนาะพอกดขึ้นมาโฆษณาเขาก็จะมาอยู่ตรงคลิปของเราตรงนี้เห็นไหมคะ แล้วเราก็สามารถที่จะมาเพิ่มที่คอมเมนต์ได้ด้วยพอกดที่คอมเมนต์ขึ้นมาแล้วก็วางลิงก์เราก็จะพิมพ์ชื่อของสินค้าให้เรียบร้อยให้มันสอดคล้องกับคลิปของเรา เช่นพี่เปิ้ลเอาลิงก์ของเครื่องตัดหญ้าเดินตามมาใส่ พี่เปิ้ลก็พิมพ์ว่าเครื่องตัดหญ้าเดินตาม แล้วก็ใส่ลิงก์แต่ว่าเว้นวรรคนิดนึงนะคะ จากคำอธิบายที่เราพิมพ์แล้วก็ลิงก์นั่นเองค่ะ พอเราใส่เรียบร้อยเราก็กดแชร์ไป เขาก็จะขึ้นมาให้เราเห็นที่คอมเมนต์ ใครที่มาคอมเมนต์คลิปของเราหรือดูโพสต์ของเราเขาก็จะเห็นลิงก์สินค้านี้ ถ้าเขากดไปซื้อ เราก็จะได้เงินค่าคอมนั่นเองใน Shopee หรือถ้าไม่กดสินค้าตัวนี้ไปกดสินค้าตัวอื่น มีคำสั่งซื้อเกิดขึ้นเนื่องจากเขากดจากลิงก์ของเราไป เราก็จะได้ค่าคอมนะคะ